พออยากกินอะไรแซ่บๆ ก็นึกถึงส้มตำปูปลาร้า สีส้มตำดูแซ่บนัวมากๆ แต่หลังกินแล้วเกิดอะไรขึ้น ดูให้จบคลิปนะคะ ส้มตำนะคะ มีกุ้งสด หอยแครง ท็อปด้วยขนมจีน คอหมูย่างเข้าไปอีก และสุดยอดเลยคือ แคบหมูนั่นเองค่ะ
เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรี
พอกินส้มตำ ก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องมีแคบหมู มันเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆ ไม่ไหวแล้ว ขอกินก่อนนะคะ มาให้ดูตัวแคบหมูทีนึงค่ะ คือมันดีมากอะทุกคน บ้านเราอากาศร้อนระวังเรื่องการกินของดิบหรือไม่สุกด้วยนะคะ ตอนกินก็ฟินมากเลย แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ตกเย็นคันและมีผื่นแดงตามแขนทั้งสองข้าง ตกดึกตอนตีสองคันกว่าเดิมอีกค่ะ ผื่นมันลงขา แดงบวมและกระจายวงกว้าง น่ากลัวมากๆเลย น่าจะเกิดอาการแพ้นะคะ เป็นลมพิษค่ะ ตอนเช้าเลยไปฉีดยามาค่ะ ผื่นก็ยุบลงสรุปแล้วเป็นลมพิษจริงๆค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนกินอาหารที่สุกสะอาดดีกว่าค่ะ